สวัสดีค่ะเอ
สวัสดีครับ
อ วันนี้มีเซอร์ไพรส์นะคะ ผู้ชายมากับสายฝนนะคะ เขาไม่ใช่เจ้าชายกบหรือว่าอึ่งอ่างคางคกอะไรนะคะ เป็นผู้ชายเป็นเจ้าชายมากับสายฝนนะคะ เจ้าชายกบ ดูนะคะ มาดูมาดูมาส่องดูมีใครบ้างมาแนะนำนิดนึงค่ะ อันนี้น้องมิกกี
สวัสดีค้รับผมมิกกี้ครับ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวยังไง จำเขาได้ใช่ไหมพอสไว้ก่อนพอสไว้ก่อน
มาบ่อยมาบ่อย ถ่ายหน้าได้ไหม
ไม่ได้ อยู่ดี
โอเค
ค่ะ ตัดผมให้มิกกี้ก็ ไม่รู้ว่า เวลาที่พี่ตัดผมอ่ะ พี่ก็จะปล่อยอย่างเงี้ยเขาแอบดูนมที่ปิดผ้าไว้อะค่ะ
นี่อย่างนี้สังเกตแล้วหนาววะเนี่ย
ก็เขาชอบแอบดูนมพี่อะ เนี่ย เวลาตัดผมอย่างเงี้ย หัวนมอย่างเงี้ย เออ
หนาวอ่ะพี่
ทีนี้ไม่รู้เหมือนกัน ก็แอบดูแล้วมันมีป่องๆเงี้ย นี่คืออะไรก็ไม่รู้ อืม แอบดูสิคะ แปว ตรงนี้นะคะ ไม่รู้เขาคิดอะไรกับพี่ มิกกี้ชอบเหรอ อืม
ผมไม่ขัดใจพี่อยู่แล้ว
แอบดูนม แอบดูนม มาดูอีกสองคน เดี๋ยวจะพาไปดู
เอาปลาไหลติดไปด้วย
เออ ไม่ต้องหนีไปก่อน
เอา
เอ้า คนนี้จะเล็มผมนิดเดียวนะคะ อืม เดี๋ยวให้พี่บ๊อบเอ้ยเลยนะ พี่อาร์มเช็ดให้น้องเอ้ยเลยนะ เซ็ตให้น้องนิดนึง
ผมปล่อยได้ยังพี่
นี่แอบดูนมดีนะ นี่ มาดูนี่เร็วๆมาดูนี่ค่ะ ทักทายนิดนึงค่ะ น้องจ๊อบ ช่วยพี่ทำมาหากินนิดนึง อันนี้น้องจ๊อบนะคะ นี่ไม่มีอะไรนะคะ
ตั้งเนาะอย่างนี้ถือก็ได้
ตั้งไม่มากไม่ต้องไม่ต้อง
บอดอันนี้น้องจ๊อบ อายุเท่าไหร่อะคะเนี่ย
ชิดมากครับแบบ
อันนั้น
ยี่สิบเอ็ด
ประมาณนี้ไหม
เมื่อกี้เท่าไหร่คะยี่สิบเอ็ดยี่สิบสาม
ไม่ต้องพุ่งไม่ต้องเปิด ได้
มาดูค่ะ อันนี้น้องซันค่ะ อันนี้เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบครับผม
เอ้าทำไมอ่อนกว่าเพื่อนเลยอ่ะ
แต่ไม่อัดสเปรย์ได้ไหมครับ
ก็ไม่กี่เดือน
อันนี้นะคะ นี่ก็ร้อนไม่มี
ไม่มีไม่มี ไปได้
สามคนมากับฝนนะคะ ผู้ชาย อันนี้ลูกค้าที่ร้านนะคะ ตัดกันมาหลายปีแล้วนะคะ ไม่ใช่หน้าม้า
หลายปีแล้ว
ใช่ ไม่ใช่หน้าม้าหลายปีแล้วเนาะ เนาะ ฝากบอกเพื่อนๆนะคะ ให้มาใช้บริการกันบ้าง แล้วก็ช่างตัดผมสวย เนี่ยถึงจะเตี้ยแต่ตัดผมเลิศ ดูมือแอบดูส่องดูฝีมือเขากัน โชว์หูหูไม่ใช่หูเราจะอดค่ะแอบน้องนิดนึงค่ะ
เรื่องกระชู
เจอกันค่ะ